สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ กับ VIP เช้าบ่ายประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 65 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 2 กับ 5 0 0 0 2 0 3 0 5 0 8 3 0 3 1 3 3 3 5 3 6 3 8 จับคู่ก็ 0 3 0 2 0 5 35 32 30 เนาะจับหันเอาเด้อ 083 302 025 แล้วก็ 033 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย นิเคอิบ่าย 5 กับ 7 8 กับ 0 เราจับ 5 กับ 8 ให้เนาะ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 52 53 55 57 58 59 นะคะ 80 81 83 85 86 88 จับคู่ก็ 50 57 58 80 85 87 70 75 78 นะคะ กลับไปกลับมาเนาะ 885 580 807 057 880 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไป VIP เช้ากับบ่าย VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 นะคะ 40 41 42 45 46 47 49 70 71 72 74 75 76 79 อย่าลืม 0 กับ 1 เด้อ 70 71 40 41 นะคะ แต่ 6 ก็ 60 61 62 นะ 9 ก็ 90 91 92 74 64 69 479 แล้วก็ 194 นะ เช้ากับเช้าเด้อนี่ ต่อไป VIP บ่าย 3 กับ 6 8 กับ 1 30 31 35 36 38 80 81 83 85 86 138 681 835 แล้วก็ 163 นะคะ จับคู่ก็ 81 83 86 31 36 38 61 63 68 นะคะ กลับไปกลับมาเนาะระวังมันจะสลับกันออกเด้อเช้าออกบ่ายบ่ายออกเช้านะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับอย่างนี้เนาะบางทีมันก็ไขว้กันออก โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ VIP บ่ายมาเข้า VIP เช้า VIP บ่ายเข้านิเคอิบ่ายมั้ง3ตัวตรงๆ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ